สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนที่ผ่านทางเข้ามารับชมช่องยวนไทบ้านโคกครับ มื้อนี้มาเลี้ยงวัวคือเก่าครับ แต่ผมมาแต่เช้าเด้ผม ไว้เอาเห่าเห่าไปไว้แกง ล่นเผาครับ เออบางบ้านเขาก็เอิ้นสลาย สลายน้ำจืดเนาะครับ คือการเอาห่มก็ห่มบ่มีสวิงมาเนาะห่มเอใช้ไม้ครับ ใช้ไม้หยังก็ได้ครับแต่ผมใช้เป็นไม้ลายขายเนาะรูปเปียกเขาออกดีๆ ผมนี่เอาให้เบิ่ง มีตัวนึง เขาก็ใช้ลักษณะไม้ชนิดแล้วเขาก็หมุนหมุนชนิด เอาให้หมุนเอาแต่ทางเองนะครับบ่เอาฮอทื่นเพราะว่าฮอทื่นแล้วมันเป็นขี้ทรายครับ เป็นหัด ก็บ่ได้เฮียละลายนะครับได้เฮียละน้อย เราก็เอาใจเย็นๆค่อยๆเอาครับ ถ้าเขาดินน้ำแห้งนี้ขี้ทรายมันนี่ขึ้นมันนี่เป็นหัด กินไว้ครับ เห่ามันน้อยเหี้ยวหนึ่งเขาก็ได้ประมาณนี้ครับ เก็บใส่อุปกรณ์เขาผมเตรียมห่วงยางมา เอาครับพายมือหนึงเอามือหนึงมันยากๆเด้เนาะผมพายให้เบิ่งหีผมเอาแล้วผมก็เอาก่อนครับเอาเอาก่อน ก่อนนี้ปล่อยหัวครับ เอาละครับพี่น้อง เราก็ได้ป่านนี้ ปล่อยหัวกินหญ้าครับได้หอกกินอยู่กับข้าวมื้อแลง ปล่อยหัวหากินหญ้ากันครับ ครับก็ปล่อยฮอดเวลาปล่อยหัวไปกินหญ้าแล้วครับพี่น้อง หัวมากินหญ้าก็อยู่ประมาณนี้ครับ ปล่อยให้เขากินล็อกนี่ก่อนล็อกไอ้เขียวๆนุ่มอย่างบ่ปล่อยให้เขากินจ้ะ ปล่อยเขาเข้าไปแล้วเขา ยับหญ้ามุนหมดครับเนี่ย ลงมาตีนะลงก็เห็นหางมิ้มอีกแล้วครับพ่อแม่น้อง เมื่อวานเมื่อเช้านี้เนาะปล่อยหวังมา เห็นอยู่เมื่อวานนี้ก็ได้หางหนึ่งเลยผมได้ หางหนึ่ง นะครับ มันอยู่นำคุมหญ้าแล้วมัน ถ้าว่าบ่กินหญ้าออกแล้วเบิ่งบ่เห็นครับ เออว่ากินหญ้าออกแล้วก็เบิ่งเห็น อยู่ในหางที่สี่แล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ไปหางหนึง เรื่องหวานนี้นะเพราะว่ามันต้องมีอีก ครับเอามิ้มหางนี้ก่อนครับ โอ้ท้องกระลบ ไปที่บติดน้าชื่นโหดเอาสดๆเลย ก็มีน้ำ มีขนมหังเขา หางบ่ใหญ่คือมือ หางที่ซ่องครับ หางน้อยแค่ห้องน้ำ นี่อยู่ห้องน้ำห้องน้ำก็น้อยหางก็น้อย เมื่อวานนี้แค่หางห้องน้ำใหญ่ครับแต่บ่มี ด่างด่างหาง ผมขออนุญาตแม่ออกครับ เฮ็ดมือเดียวบ่หนัก นี่ครับพี่น้องได้แล้ว หางน้อยแต่มีห้องน้ำอยู่ครับ แล้วด่างก็มี ไงอยู่ เมื่อวานนี้หางใหญ่ห้องน้ำใหญ่ครับแต่ว่า ต่างมันหางครับพอดเปิดบ่มีไหน มันก็เป็นหางที่เขาหัก ได้หักลบคนหักกินข้าวตอนเที่ยงครับ ไม่ไหว นี่ก็สลายที่ผมเอาเช้านี้เขา นิ่มครับ เก่าอะไรกับข้าวแมลงครับ นี่ก็เขาปิ้งอยู่สลายก็หกเอ้ย แกงอยู่เขารุ่นอยู่เขาก็ได้ ครับ ถ้าให้มาคลิป ใช้ชีวิตแบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับผมพี่น้อง ชีวิตชีวิตคนบ้านนอกคนเลี้ยงวัวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับ ผมยวนไหบ้านโคกก็คืออำลาหาจากกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ